เพื่อนๆเคยเจอแบบนี้ไหมครับผม ไม่รู้ว่ายิงตามตัวหรือว่ากระสุนตามผมทุกคน อันนี้ครับผมได้เล่น map นอทิตครับ Forbidden ก็คือก็คือ สามแสน เนาะผมเล่นกับน้องอาร์มทุกคน อันเนี้ยผมไม่รู้ว่าผมโดนอะไรบางอย่างหรือเปล่า หรือว่าเขายิงคม แต่เผอิญมัน delay ของตัวภาพ delay replay ทุกคน เพื่อนเราดูซิว่าเหตุการณ์แบบนี้ครับ มันแปลกหรือว่าผมผิดเองทุกคน มันเสียงข้างหน้า คนหรือบอทวะ เสียงตึกทีนึงอ่ะ คนยังไง ตายตายตายสองตัว
มีตัวเหรอ
สองตัวตัวตรงหิน หินเนี้ย ตัวเจ็บตัวเจ็บเจ็บ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างข้างล่างหิน เจ็บนะ โอ้โหไกลมึงว่ะเบอร์อ้าว
มันอยู่ มันอยู่ตรงนั้นแหละนี่นั่นแหละมาแล้ว
เดี๋ยว
ต้องตบอะไร ว่ามันวิ่งถอยไปไกลไปเล่นไกลแน่
เก็บปืนอาร์มานี่หว่า
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เฮีย เก็บปืนอาร์มาเหรอวะ
ไม่ใช่ปืนนั้นปืนนั้นไม่ได้เก็บเสียง
ปืนเลยวะแม่งโคตรมันยิงคมจังวะ อ๋อมันมีสองปืน
อืม
เฮ้ยมันยิงไม่โดนเลยนะล็อกหัวเหรอ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆเหตุการณ์แบบนี้ครับเขายิงคมหรือว่าเน็ตมันปิงครับหรือว่าเป็นภาพ delay ที่ทำให้มันช้าลงโดยเหมือนว่าเขายิงผมไม่โดนทุกคน ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ